สวัสดีครับ พบกันตามเคยครับผม มื้อนี้สิมา <laughs> อัปเดต พาสิเบิ่งหมูขุนที่เหลืออยู่ครับ ที่ยังปล่อยไปบ่ทันเบิด แต่ว่าเขียงเขาสิมาจับเอามื้อนี้แล้วครับ ตอนนี้ชุดนี้ทั้งเบิดมี 23 ตัวนะครับ 23 ตัว ก็ค่อยๆปล่อยออกทีละหน่อยทีละหน่อย ตอนนี้เหลืออยู่ 5 ตัว เหลืออยู่ 5 ตัวนะครับ เหลือแต่ตัวใหญ่ๆเด้บัดนี้ อายุที่เหลืออยู่กะ มื้อนี้วันที่ 29 สิงหา มื้ออื่นก็สิครบ 3 เดือน 20 วัน 3 เดือน 20 มื้อเต็ม นี่ครับ น้ำหนักนี่บ่ต่ำกว่า 100 แล้วครับ 100 ขึ้นแล้ว เดี๋ยวถ้าเบิ่งมื้อนี้แหล้วครับว่าน้ำหนักมันสิได้โตละเท่าใด เพราะว่าเขียงเขาสิมาจับให้มื้อนี้ กะสิเบิดชุดหมูขุนชุดนี้ไป แล้วกะสิมีชุดต่อไป อาจจะบ่มีชุดต่อไป เพราะว่าโตที่สิออกลูกอยู่พู้นกะสิขายไปนะครับ กะสิปล่อยลูกไปก่อน ถ้าเหลือก็สิขุนไว้นะครับเนาะ นี่ครับ ใหญ่บ่ ใหญ่ 3 เดือน 20 มื้อครับ เต็ม 4 เดือนสิบ่ 120 โลคือเขาว่าบ่ ก็โตที่ผ่านมาที่ปล่อยไปนี่ครับ ก็มีเขียงมาจับแหน่ แล้วก็มีคนเขามาขอแบ่งซื้อไปนำแหน่ แล้วก็ทางผมก็เฮ็ด ก็คือขาย เฮ็ดเอง ขา แบ่งพูดนะครับ แบ่งพูดไป ชำแหละขึ้นมาเอง เห็นผลข้างในครับ หมูนี่แทบสิบ่มีมันเลย หมูสิมีมันแค่ตรงใต้คอมันนะครับ ตรงย่อยๆ มันจะมีหลายๆแหน่จักหน่อยแค่ตรงใต้คอ นอกนั้นนี่ อื้อหือ มันบาง เนื้อจะหลายกว่า มันจะบางมาก เนื้อนุ่มดีครับ <laughs> บ่ทันได้อาบน้ำดอก แต่เช้าอยู่ ตอนนี้จักโมงนี่ 6 โมงอยู่ โอเคครับผม มื้อนี้มีแค่นี้ครับผม ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมครับผม ขอบคุณครับ